อาจจะต้องขอพูดอีกครั้งหนึ่งสำหรับการที่วันนี้เราได้มารวมตัวกันนี่ก็คือการที่จะขอ อนุมัตินะคะจากประธานสภา เนื่องจากตอนนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็ได้ประกาศแล้วนะคะว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะ จัดซื้อวัคซีนทางเลือกนะคะนอกเหนือจากที่ทางรัฐบาลนะคะได้จัดซื้อแอสตราเซเนกากับซีโนแวคให้กับประชาชนนะคะฉะนั้น ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะคะเราทุกคนทั้งทีมงานทุกคนขอกราบเรียนนะคะว่าเราจะปฏิบัติทุกอย่างนะคะตามนโยบายนะคะของรัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเราจะปฏิบัติตามทุกอย่างตามกฎข้อระเบียบอย่างเคร่งครัดนะคะการสั่งซื้อนะคะเราจะผ่านการอนุมัติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ไปถึงสบคอย่างที่ท่านทราบกันแล้วนะคะหลังจากนั้นก็จะสั่งซื้อวัคซีนทางเลือก มันมีอยู่4ตัวด้วยกันค่ะไฟเซอร์นะคะ โมเดอร์นานะคะ ซิโนฟาร์มแล้วก็จอห์นสันจอห์นสันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นความตั้งใจของเราทีมงานอบจ.ทุกคนนะคะที่อยู่ที่นี่ทุกคนและมีอีกหลายๆหน่วยงานนะคะที่เรามีความคิดเห็นแล้วค่ะว่าสิ่งใดที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะคะเราจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดสำคัญที่สุดก็คือเราต้องให้จังหวัดสมุทรปราการของเรานะคะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างโดยเร็วที่สุดนะคะและให้ประชาชนของเราได้รับวัคซีน อย่างสม่ำเสมอที่สำคัญเราลองคำนวณกันนะคะอย่างท่านรองท่านบอกว่าถ้าเกิดเราได้วัคซีนนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นวัคซีนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะในทางเลือกถ้าเราได้มา 900,000 โดสนั่นหมายถึงเนี่ยเราสามารถที่จะ ช่วยเหลือได้ถึง 450,000 คนอบจ.เนี่ยเรามีเขาเรียกว่างบประมาณของปี 2564 นะคะเงินสะสมก็คือ400 ล้านบาทจากอบจ.นะคะเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนอย่าท้อนะคะวันนี้นะคะก็ เราขอส่งกำลังใจนะคะให้กับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทุกคนบุคลากรทางการแพทย์ทีมงานอบจ.ทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่ขอบพระคุณมากๆที่ท่านได้นำเสนอข่าวสารนี้ออกไปวันนี้เราถึงต้องการที่จะมาบอกนะคะว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะขอยืนยันนะคะแล้วก็จะขอตั้งใจทำหน้าที่ของเราทีมงานอบจ.นะคะให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ ทำหน้าที่ทุกอย่างนะคะให้ส่งผลประโยชน์ทุกอย่างให้กับพี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการให้ได้เร็วที่สุดนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะอีกไม่นานค่ะนักสู้สมุทรปราการสู้กันไปด้วยกันนะคะ